โอเค
ไข่ต้มพี่น้อง กินน้ำไข่ต้ม นี่ล่ะมาเด้อพี่น้องเด้อ
ดอกแค แม่ว่า ดอกแคหลายๆคือบ่เอาไปกิน โอ้ย
กินบ้าน
กินบ่ทัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ได้เนียนบักเขือจ้า กับข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้าพี่น้อง
อยากกินเนี่ยมะเขือลวกผักสวนเจ้าของพี่น้อง
อยู่ไสล่ะ ผักหลายหลายจ้าพี่น้อง บักเขือก็หลายเนาะอ้วนเนาะ
อะไรมันเนียนเอา
มันหลายโพดจ้ะก็เลยเอามาเฮ็ดอันเนียนบักเขือด้วยจ้ามื้อนี้ได้ปลาทูทอดมานำจ้าพี่น้อง ปลาทู มาจากแซ่บๆนำกัน
มาพี่น้องมา
กินเลย
เนียนใส่ เห็ดเฟืองครับพี่น้อง
รสแซ่บ
ตัวอีกเลยพี่น้องนี่ เออ
เนียนใส่เห็ดเฟือง ปลาทู
ลวกดอกแคพี่น้อง มันมีดอกขาวก็ดอกสีชมพู
ไทยมากินหัวคือเบียร์เนี่ย มากินหัวปลาทู
ดอกแคหวาน ตัวงามๆพี่น้องอยู่สวน หวาน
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 ไข่ คุยได้จ้ะ โอเค
ไข่ต้มพี่น้อง กินน้ำไข่ต้ม นี่ล่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ
บักเขือ
ทั้งไก่ทั้งไก่พี่น้องมาเด้อ
เอา ไม่ถึงยัง ปลาทู ปลาทูกับข้าวเหนียวร้อนๆก็แซ่บจ้ะ ดอกแค
อืม
แม่ว่า ดอกแคหลายๆคือบ่เอาไปกิน โอ๊ย
กินบ้าน
กินบ่ทัน <laughs>
จำจะเรือคงยังไงพี่น้อง
คุย ไข่ต้ม เข้ากันเข้ากัน ไข่ต้มจ้ะพี่น้อง มาจ้ะอุ้ยคำนี้เลย
กินหมด
นี่หิวข้าวเลย ปลาทู
เดี๋ยวได้พักไปตลาดมาครับบริยังกับลูก อ๋อไข่มดแดง
มันซื้อมาบ่ อิหยัง
กล่องละ100กล่องหน่อยๆนึงเหยาะเนอะ
ของอาหารชั้นสูง
เนาะ ตาซื้อน้ำบาทเขาอยากไปแง่มา กล่องละ50 บาท อยู่ตลาดกล่องละ100พี่น้องโอ้โห
แพงคัก
ตายตาย ยุคนี้บอก อาหารป่ามันมีคนแนวแพงๆ เขาบ่เซฟเงินโอ้ยตายพอดีพี่น้อง กินได้อยู่บ่มันกินบ่ได้พี่น้องแต่ว่า ต้องเซฟเงิน อยู่ถ้าซื้ออยู่เขาจะไปแง่มันน้ำบาทเขา ขาย ห่อละ50 บาทซ้ำกันนั่นล่ะ
แต่ว่า ก็เพิ่นสิได้อะมันก็ ลำบากจ้ะพี่น้อง ธรรมดาแหละเนาะ
แม่นแต่ว่ามันก็เนาะแล้วเราก็อยากเซฟเงินเขาเนาะ ยุคนี้มันหาเงินยากพี่น้อง
แม่น
หาเงินยาก กล่องละ100ผมว่า
บ่อิ่มได้กินผู้เดียว
นั่งลงกำลังสิซื้อกล่องที่บาทครับ100ผมว่า
อืม
เดี๋ยวโทรหาแฟนกันครับผมว่า พอดีน้องเบียร์บ่รับสายก็เลยย่างหนี ขอบคุณครับก็เลยว่า เนี่ย พี่ขาย พวกไอ้ผักมันบอกว่า หาซื้อน้ำมันเฮา กล่องซ้ำกันกล่องละ50 บาท เพิ่นแนะนำ แล้วบอกได้เลยว่า ซื้อเนี่ยเพิ่นให้มัน ซื้อของเธอมาขาย
อืม
บ้านเฮาอะ เพิ่นก็ย้านบ่ได้ขายเนาะเพิ่นบ่ได้ไปขายตลาด
อืม
บางคนเขามีรถไปขายเพิ่นก็มาขาย50
อืม
บาทพี่น้อง
ขายบ่แพง
บางอยู่นี่มันหาง่ายเด้บ้านเฮาเนี่ย
อืม
ไปน้ำโขงน้ำปลาบ่ได้ไปไกลอยู่นี่อันนั้น บ้านอยู่ใกล้กับ ปั่นจักรยานออกมาแง่รถ หรือต่อ
งาน
เราเรื่องเลยไข่มดแดงพี่น้อง ผักหวานกล่องละ50ก็พอกิน เห็ดบดกะ กล่องละ50ก็บ่กินแต่ว่าผมมันอยากใส่ไข่มดแดงที่บัดนี้
เขามีอันนั้นนำเด้อ ผักหวานเห็ดรวมกันกล่องละ50 บาท
แม่น
แบบว่า พร้อมต้มนะเนี่ย พร้อมแกง ผู้เพิ่นแบบอิ่มหนึ่งเนาะ
จะบอกให้ว่า
พอกินอยู่
ถ้าผู้ใดแกงผักหวานไข่มดแดงเดี๋ยวว่าเด้อพี่น้องเขาเจ้าหลายนะใช้ทุนเยอะนะ ผมไป เบิ่งแล้ว สอง
อืม
กองละเนาะกองบ่ได้เนาะคือกองหน่อยนะ
อืม
100กิน เอากองเดียวก็บ่ได้
อืม
เอาสองกล่องก็เป็น200
มันบ่อิ่มเนาะ กล่อง
ผักหวานกล่องละ 50 250เห็ดบดกล่องละ50
น้อยๆเอาเนาะ
บาทเป็น300คาบหนึ่ง300พอดีตัวอีกมาละ10
อืม
310 บาท ผู้คนเห็นงานน่ะ มือหนึ่งมือละ300น่ะขั้นต่ำน่ะ
อืม
เบิดเลยเด้ อย่างเดียวพี่น้อง ก็เลยว่าผู้เสพเด็กก็เสพได้พี่น้องครับ อยากอยู่แล้ว มันสร้างหน่อยเพื่อขายเด็กหรอก เพราะแบบว่าเขาจะมาขายกันหลายๆคนเขาจะลดราคาลงมาเนี่ย
ของก็แพง
ของก็แพงพี่น้องโอ้ย ผมเลยว่า
ผักหยังแพงเลย สมัยก่อน
เลยบอกกับลุงเบียร์ว่า
ผักกำละ5 บาทเดี๋ยวนี้บ่มีเด้อจ้า อยู่บ้านเรานี่บ่มีแล้วกำละ5 บาทละ
แต่ว่าปลูกกินเองพี่น้อง
มีแต่กำละ10เนี่ยปลูกกินเองเลย ปลูกไว้มันก็เซฟได้หลายเดะเนาะหนูเนาะ
เขาบอก เขาต้องเลี้ยงพ่อแม่ พ่อแม่ก็พ่อแม่ก็ปลูกเขาจะมาปลูกเนาะ
แม่น
เฮ็ด เศรษฐกิจพอเพียง มันจึงไม่ได้ไป
เลี้ยงปลา
ลงทุนซื้อหลาย
ไปไอ้อยู่บ้านเบ็ดก็เลี้ยงปลาเด้อจ้าพี่น้อง
ปลูกผัก
เลี้ยงปลานิลปลาดุก ยาม อยากกินก็ไป ไป ไปซอนเอา
มันเป็นสิ่งที่พี่น้อง
ตัวสองตัวจั่งซี้จ้ะมาแกงยามมื้อเช้า
ความคิดผมกับน้องเบียร์นะ เหมือนว่า เฮ็ดขึ้นมา คือ ไปขายของ ใส่กะเพราคะน้ากระปลูกกะเพราคะน้าที่มันแพง
แม่นค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
มันแพงอีหลี
เขาก็ปลูกอันไหนที่มันแพงเขาก็ปลูกต้นหอมเขาใส่ในการขายของเขาก็ปลูกตัวนั้นแล้วก็เขากินอันนั้นเขาก็ปลูกตัวนั้นแม่นบ่ล่ะ
แฮ่งเฮ็ดคลิปนี่แฮ่งผักแฮ่งกินหลายจ้ะพี่น้องแฮ่ง
แม่น
ลงทุนหลายเด้อจ้ะ
ไปพ้อนึกว่าไปพ้อ
เฮ็ดคลิป
FC อยู่ไอ้งานกาชาด ผักหวานมันหายากก็ซื้อผักหวานมาปลูก <laughs> เอาแม่ไปนำซื้อผักหวานมะม่วงลำไยพี่น้องซื้อมาให้เขาเจ้าปลูก แป๊บเดียวได้กินเด้ผักหวานเป็นตอนจริงแล้ว มันอยู่ทางขึ้น ซื้อแบบนั้นพี่น้องก็อยากกินหยังซื้อมาไว้
แต่ว่าแม่เลา ปลูกหยังก็งาม
บอกเรื่องการปลูกของเนี่ยพี่น้องเข้าใจคำว่า
แม่ย่า
พี่น้องรู้จักคำว่ามือเย็นกับมือร้อนบ่ ผมก็แต่ฮู้นี่ล่ะ
เลาปลูกอิหยังขึ้นเบิดงามว่าซั้น
ก็เลยว่ามือเย็นแบบนั้น แต่ว่า มือร้อนน่ะปลูกหยังก็บ่ขึ้นเขาเจ้าว่า ที่มามือเย็นมือร้อน ก็เลยว่า เป็นสิเนาะผมนี่เดี๋ยวปลูกได้เดี๋ยวปลูกบ่ได้อะ แต่มือทั้งเย็นทั้งร้อนบ่ ปลูกได้ปลูกบ่ได้ซ้ำกัน
ครับ หือ
ที่ล็อกนึงก็เจาะ ปลูกเขามันหลายอย่าง เพื่อเรากินปลาเขาก็ไปซื้อปลาดุกมาเลี้ยงน้อง
แม่นค่ะพ่อกับแม่เพิ่นมักกินปลา แล้วแบบ สมัยก่อนเนาะเรายังบ่มีที่เนาะ บ่มีที่เฮ็ดหยังจั่งซี้จ้ะพี่น้อง พอมีที่ก็ ปลูกผัก
แม่น
เลี้ยงปลาเพราะว่าหยัง ยามเช้ามายามแลงมาเลาก็สิ เที่ยวไปซื้อตั้งแต่ปลามาเฮ็ดกิน
แม่น
เฮ็ดกับข้าวอะจ้ะปลาแบบปลาเป็นเป็นเดะจ้ะปลาตายก็บ่กิน
อัน
กินปลาสด
FC บางคนน่ะว่า อันพี่น้องบางคนว่าแต่ผมกับน้องเบียร์มีเงินพี่น้อง ผมถามคันบ่เก็บบ่กำมันสิมีบ่เนาะว่าเนาะกินพอประมาณแม่นบ่ กินพอประมาณเฮาก็เก็บเฮาก็ต้องดูแลพ่อแม่นะพี่น้อง มันบ่แม่นว่าเฮาสิใช้สุรุ่ยสุร่ายเนาะแฮ่งมีเงินแฮ่งต้องระวังการใช้คันจะเก็บเงินน่ะบอกเลยเอาผมพูดจริงๆนะครับ
สมัยนี้อะไรก็
แพง
แพง
บอกเลย แพงเบิด แต่ก่อนน่ะ มันของถูกจริง แต่เดี๋ยวนี้มันของแพง
ไข่แผงละ 60 บาทแต่ก่อน
โอ้ย เดี๋ยวนี้ 100 กว่าบาท
ตอนที่เบียร์มาขายของอยู่กาฬสินธุ์ใหม่ๆ เบียร์มาอยู่บ้านใหม่ๆ ไปขายก๋วยจั๊บ ขายอาหารตามสั่ง สมัยอ่ะจักปีที่แล้วป๊าป๊า
อืม
ก่อนโควิดนะคะ ประมาณ สายฟ้ากี่ขวบแล้ว 11
อืม
สายฟ้ามาตอน 4 ขวบเนาะ
แม่น4 ขวบ
5 6 7 8 9 10 10ประมาณ 7 ปีที่แล้ว 6-7 ปีที่แล้ว 6 ปีที่แล้วอะ 6 ปีที่แล้วนะ 5-6 ปีที่แล้วไข่แผงละ 60 บาท
อืม
เนาะอ้วนเนาะ หมูกิโลละ 80 บาท
ภายในไม่กี่ปีน่ะ มันขึ้นแพง
โอ้โห
บอก
เท่าตัวหนึ่ง เท่าตัวหนึ่งเลยอะ
บอกเลยว่า
ของน้ำมันสมัยก่อนขวดละ 25 4 ขวดเบียร์ซื้อมาขายอะ
อืม
คือเราทำอาหารเนาะ
แม่น
4 ขวด 100จ้ะพี่น้องเดี๋ยวนี้สมัยนี้นี่ 50 60โอ้
บอกเลยว่าอนาคตข้างหน้า ของยิ่งแพงบอกเลยไม่มีลดครับ
อืม
แล้วก็ บอกเลย ของยิ่งแพง
เอา
คำจะคำเดียว ครับ
โย นั่นแหละจ้ะประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิกินข้าวไปนำเว้า หัวไปนำเนาะ
ว่ามันบาทเนาะ
เออเว้า คุยกันเนี่ยแหละจ้ะพี่น้องจ๋าอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุญขอบคุณนะคะพี่น้องคะ มื้อนี้ที่เขามารับชมรับฟังก็อาจจะเห็นแบบกินอาหารอีสานดูแน่เพราะว่าผักหลายเหลือเกินช่วงนี้เด้อจ้าพี่น้อง
แม่พี่น้องกินบ่ทันเก็บบ่ทัน
เบียร์อยากกินป่นอยู่เด้อจ้า <laughs> คืออยากป่นเอาละค่ะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ